มาก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile นะครับ ก็อยู่ในช่องสายฟรี eSport นะ ก็มีเพื่อนๆขอให้รีวิวโอลิเวอร์คานหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันครับ พูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเป็นประตูระดับตำนานครับ มีไว้ในทีมแล้วรู้สึกเท่นะครับ แต่ว่าพูดถึง ความเหนียวแล้วเนี่ยผม ว่ายังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ เนี่ยข้อเสียก็คือตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวเล็กนะ แล้วก็ลูก เวลาลูกเข้ามุมเนี่ย เหมือนพุ่งไม่ค่อยถึงนะครับ เซฟไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็รีวิวตามจริงเลยนะครับ ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็รีวิวตามที่ใช้งานจริงครับ ใช้มา 5-6 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวตัดช็อตที่ โดนยิงมาฝากกัน
Не утихают споры до сих пор.
มา
Оле Гуннар Сульшер его зовут.
เฮ้ยยังไง หลุด มาจังหวะ
А между он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперника.
นี้ เขายิงคมครับ ลูกนี้ใคร
Осталось забить один, чтобы сравнять счет.
ก็เซฟไม่ได้
Хватит ли времени? Торрес.
เฮ้ยยังไงฟานเบอร์ซี่ เฮ้ยดัก ไว้เพื่อนเฮ้ยหลุด
И с мячом он идет вперед.
ออกมาโอเค
Браво, вратарь!
ลูกนี้เซฟสวยครับ
Легко забирает.
ไป
Алессандро Бастони.
บาโตนี่โอ้โหจ่าย ติด
Нет, эта атака не получается.
สวยแล้ว
Перехват. Забивать тут надо.
โอเค เนี่ยถ้าลูกใกล้ตัวจะเซฟได้นะครับ
Здорово играет. Какая техника, как он обращается с мячом.
เฮ้ยหลุดมาอีกแล้ว
Вы только посмотрите.
ยึกจะออกไม่ออก
Хорошая возможность отличиться тут есть.
โอ้โหนี่เขายิง คมครับ
Атака на хорошей скорости. Сопернику сейчас непросто.
โยฮันครับยังไง ล็อก ปัน
Они заслужили этот гол. Теперь их преимущество составляет 2 мяча.
เฮ้ย
Ройф.
ครับมาอีกแล้วกด
И бьет поворотом Ройф.
โอเค ตรงตัวครับ
Игра продолжается. Вратарь не забрал мяч.
มา เฮ้ย นี่ครับโอ้โหเซฟเหมือน กันครับ
Спасает вратарь, но мяч у атакующей стороны. И это попытка соперника.
เฮ้ย
Можно забивать.
โอ้โหยิงเร็วมาก
Счет открыт. Быстрый гол смогли забить.
มองไม่ทันเลย
О лучшем начале.
เฮ้ย โอ้โหนี่ครับ เซฟเหมือนกัน
Вратарь сейчас сыграл.
โดนเตะมุม เฮ้ย โดนแล้วครับ
Мяч в сетке, отлично сыграно. Этим ударом он укрепил преимущество своей. Чалханоглу.
เฮ้ย
Пора бить!
โอเคนี่ครับ
Какой сейв!
บินเหมือนกันครับ
Вратарь творит чудеса.
เฮ้ยชไนเดอร์ ยังไง เฮ้ย โอ้โห คมจัดครับลูกนี้ เฮ้ย โอเคตรงตัว เคลียร์ไปก่อน ดีอาร์ต ยกลูกนี้ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ เสาแรก เฮ้ยยูดิส ยก เฮ้ย โอเค นี่ครับ เนี่ย ถ้าลูกใกล้ตัวจะเซฟได้นะครับ เซฟดีนะครับ เฮ้ย ยวนครับ ยก เฮ้ย โอเค ติดเซฟ เคลียร์มาก่อน แหลมผ่านครับ ดีอาร์ต ดีอาร์ต ยิง นี่ครับ มีเซฟให้เห็นสวยๆเหมือนกันครับ ยกไป โอเค รับเข้ามือครับ มาก็ลองเล่นหลายเกมแล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่ายังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะ เนี่ยถ้าเทียบกับ DKR ผมว่า DKR ยังดูดีกว่านะครับ DKR 107 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป train DKR มาใช้นะครับ River Khan คงใช้ไม่ไหวครับ เพราะว่า เหมือนไม่ค่อยเซฟนะครับ เซฟไม่ค่อยดีนะ ลูกเวอร์ไม่ค่อยมีเลยครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็พิมพ์บอกกันได้ครับ ส่วนตัวผมว่ายังไม่ค่อยดีนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ